เอาละเว้ย Beyblade X G หนึ่ง ในที่สุดก็มาถึงสักที ไปดูกันว่าวันแรกจะมีอะไรเด็ดๆกันบ้าง คือเรื่องก็มีอยู่ว่าเช้านี้เนี่ยเราแวะไปเซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าที่ชั้น แปด เนี่ยเป็นวันแรกของ Beyblade X G หนึ่ง ซึ่งก็เป็นสนามแข่งระดับประเทศแต่ที่เราไปตั้งแต่ช่วงเช้าวันแรกๆเลยเนี่ยก็เพราะว่าเรารีบไปตามล่า Beyblade ของใหม่ไว้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตัว บี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์ แมมมอสทักสี Metal Coat Black กับ Bit E ที่ไม่ต้องตามล่าให้เหนื่อย ตัวต่อไปเนี่ยก็เป็น ซี เอ็กซ์ ศูนย์เจ็ด Pegasus Blast ซึ่งเขาว่ากันว่าก็เป็นตัว meta ใหม่ ตามมาด้วย ซี เอ็กซ์ ศูนย์แปด และน้อง Booster Volume เจ็ด กล่องหมาดูดที่มีทั้งตัวไซบรัสเฟรมรวมไปถึงโคบอลดากูลสีใหม่ กล่องเบเบดไดโนเสาร์อย่าง Jurassic World ที่ก็จะเป็นตัว collaboration ใครไม่ทันไทแรโนบีที่เป็นตัวทีเล็กหรือสปินโนซอรัสที่ก็จะเป็นตัวโรไทแรโนซึ่งยังไม่มีในฝั่งของญี่ปุ่น เขาก็ยกเอามาด้วย จะว่าไปแล้วก็ยังมีพวกตัวพิเศษที่รีเมคจากภาค Metal Fight อย่างร็อกริโอเน่หรือจะเป็นนกย่างไฟโมใหม่ บี เอ็กซ์ ยี่สิบสาม Phoenix Wing
กริบ บี เอ็กซ์ ศูนย์ศูนย์ เขียวดำในตำนาน โคบอลดากูนทั้งตัวสีปกติ สีดำ Metal Coat แล้วก็เซโนเอ็กซ์คาลิเบอร์จากภาคเบิร์ส
และนี่ก็คือไฮไลท์ช่วงวันแรกของ Beyblade X G หนึ่ง ซึ่งงานนี้เนี่ยเขาจัดที่ชั้น แปด เซ็นทรัลเวิลด์
ตรงโซน House of Event ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมจนถึงวันที่ ห้า สิงหาคม
บอกได้เร็วว่าใครที่เป็นแฟนเบเบดเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ